สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้อัพวิดีโอลงให้ดู นานพอสมควร วันนี้เราพามาดูปลาของเรากันมั่งว่ามันไปขนาดไหนแล้ว โตขนาดไหนแล้ว ปลาอายุ 3 เดือนกว่าๆ เกือบ4 เดือนแล้ว ตั้งแต่ไซส์ใบมะขามเลย เลี้ยงในบ่อปูนล้วนๆ เดี๋ยวมาดูกันครับ กินเก่งเหมือนเดิมไหม ถ่ายน้ำไป 20% ก็ น้ำยังโอเคอยู่ 7 โมงพอดีนะฮะ วันนี้ อากาศหนาวมากครับ เดี๋ยวเราจะต้องเพิ่ม บ่อกองกับบ่อตกตะกอน เพื่อให้น้ำมันโป่งกว่านี้ จะได้เลี้ยงปลาเพิ่มมากขึ้นกว่านี้อีกหน่อย อันนี้ลงไป 1,500 รอบหน้าผมจะลง 3,000 ตัวนะ แล้วเราก็มาดูกัน เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ เพิ่ม ระบบกรองระบบ ตกตะกอน เข้าไปอีก จะเป็นยังไง วันนี้ให้เช้าหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเคครับ กินได้ปกติ เดือนนี้โดนค่าไฟไป 5,300 ว่าเร่งรูท เต็มพิกัดเลย อากาศเย็นเราก็ไม่อยากให้ปลาหยุดกิน จะหมดแล้วอาหาร หมดแล้วเขาก็ไปแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าไปแล้วไปรับนะฮะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ จะกินอีก แต่เราก็ให้เป็นเวลา กล้องสั่นหน่อยนะฮะ รู้สึกหนาว ลมแรงด้วย ตอนนี้อาหารเราเปลี่ยนมาให้ ผมคลุกปลาป่นให้กินด้วยนะ ก็รู้สึกว่าโตไว มีอะไรก็ทดลองกันไปครับ แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟัง อันไหนดีไม่ดีเราก็จะบอก อันไหน เลี้ยงในบ่อซีเมนต์แล้วมันโตไวเราก็จะบอก ที่สำคัญจุลินทรีย์อย่าให้ขาดนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนใส่แค่อาทิตย์ละครั้ง ก็โอเคครับใช้ได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวผมไป เลี้ยงที่บ่ออื่นต่อแล้ว วันนี้ก็ มาให้ดู ตัวปลากันเพลินๆ เพื่อนๆคนไหนถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย มีคำถามอะไรถ้าเรามีประสบการณ์ก็คอมเมนต์กันใต้ ช่อง YouTube ของเราเลย อันไหนตอบได้ก็ได้ อันไหน ตอบไม่ได้ก็จะหาข้อมูลมาให้นะฮะ เอาละฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ